ครับพี่น้อง
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ คือฟ้าคือฝนเขาเกี่ยวข้าวเนาะก็เลยสิมาตีหนูจักหน้อย
ล่าหนูมันบ่
เออ
ครับผมปฏิภา
ตีหนูในป่าเขา
พาพี่พาน้อง
แปลงแรกของปีนี้เนาะ
แปลงแรกเลยบ่นี่
แปลงแรกเลย
เปิดฤดูกาลนี่นะ
เออ
มื้อนี้ก็สิมาตีหนูกับพรานใบด้วยครับพี่น้อง
มองที่ดักหนูได้มื้อนั้นบ่
นี่แหละมื้อนั้นมาดักไป4ตัวครับพี่น้องติดกรงอ่ะติดกรงนี้นี่ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งว่าที่มีหนูบ่แล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับได้พี่น้อง จังได้ก็สิ มันจะมี
เอ้ยพูดแล้วใส่
หนูให้ตีบ่พี่น้อง ฮะ
เอาไว้ใส่งานใส่งาน
ใส่งานรอจัก 2-3 รอบกันครับเฮาค่อยสิย่าง
นี่ก็กำลังได้สองรอบ
ตอนนี้เฮามาเบิ่ง ครับผม 1-2 รอบก็เลยอีกโอ้ยอีกหลายรอบอยู่ อีกจัก3รอบพอดีครับผมเฮาสิได้ยาวกันพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับสิถ่าย เดี๋ยวถ่ายรถเกี่ยวให้เบิ่งพี่น้องมันมาให้ใกล้ก่อน ให้ใกล้ๆก่อนเนาะ โอ้นกลงพี่น้องต้องขึ้นมัน ครับพี่น้อง มันสิพาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวเขาด้วยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม คันนั้นครับสิตีไป ลำนี้สิมาตีกันอีกพี่น้อง เบิ่งว่าสิมีหนูให้ตีบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับรอใส่กลางมันครับเนาะ มันก็มีห้อยหนูอยู่ครับ พี่น้อง ห้อยหนูมันแลนนะครับใส่กลางเนาะ คุณครับ ห้อยหนูมันแลนอยู่อ๋อมี หนูว่าพี่น้อง ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย ปูนพานใบขึ้นรถแล้ว <laughs> ครับ โอ้ยนกทั้งหมดหลายครับพี่น้องนกกินตั๊กแตนเนาะ โอ้ย หนูในป่าเขาพี่น้อง เขาป่าเขาเนาะจะมาตีหนูกันครับผม จัดไปจัดไป มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> พานใบไปนั่งของหม้อทั้งรถพี่น้องเนาะ ดักหนู นะครับ รถเกี่ยวข้าวนี่แปลงนี่รอบแรกในปีนี้นะครับผม ฤดูกาล <laughs> ครับผมถ่ายคลิปมา รอเบิ่งพี่น้องสิมีหนูให้ตีป่ะครับ เขาบนงามนะครับปีนี้ บายบายสันวันวาบายบาย เอ้ยพานไป เดี๋ยวเบิ่งนะครับพี่น้อง อีกสักประมาณสองสามรอบครับผม เข้าไส้ในแล้ว กลางงานนะครับ ไส้กลางมันนะครับเนาะ หนูมันสิไปรวมอยู่พุ้นครับ ไปเบิ่งครับผม สิมีบ่หนู รถเกี่ยวเข้าไปแล้วพุ้นครับผม แปลงนี้เป็นแปลงแรกของปีนะครับนะ เปิดฤดูกาลแล้วกันนะครับมัน แล้วก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ผมมาเปิดฤดูกาลล่าคือกันนะครับผม แปลงนี้นะครับ กะว่าสิมาดักจักวันสองวันนะครับ แต่ว่ามาอะไรก่อน เดี๋ยวเฮาก็อีกจักมื้อสองมื้อค่อยมาใส่กลับอีกครั้งเนาะ ข้างคูคันนานะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าปล่อยให้มันชินจักหน่อยหนึ่งก่อน ครับ มาแล้ว ข้าวงามดีครับพี่น้อง รอดักอันนี้นะครับผม มาอีกแล้ว มาอีกรอบแล้วนะครับผม นี่ เกี่ยวข้าวครับ สมัยตะกี้บ่ได้ขี่รถเกี่ยวนะ คนเกี่ยวเอาครับ ซุมื้อนี้ใส่รถเกี่ยวนะพี่น้อง รถเกี่ยวอย่างเดียวเลย ใกล้แล้วครับ อีกหนึ่ง อีกสองรอบพี่น้อง ฮอดไส้กลางเลยครับ เดี๋ยวจัดไปครับผม มาแล้วครับ มาดักถ่ายวิวข้าวงามให้พี่น้องเบิ่งครับผม รถเกี่ยวข้าวเนาะ <laughs> นี่ครับ ต้องใช้จะถ่ายวิวนี่แหละครับผม ถ้ารถเกี่ยวอะ ตีหนูทั้งสิได้ตีบ่พี่น้อง ข้าวงามดีครับผม ช่วงนี้ ข้าวเหลืองงามครับผม รถเกี่ยวมา หนึ่งรอบ อีกสองรอบครับ ถึงไส้กลางนะครับผม งามครับผม ถึงหัวหน้าพู้นครับผม เฮารออยู่นี่เลยครับพี่น้อง จำได้ครับนี่ มามื้อนี้มันอัดฮูครับ อุดฮูเสยเลยพี่น้อง พู้นครับ อุดฮูนี่ครับนี่ ฮูที่ผมถ่ายขึ้นหน้าปกนี่พี่น้องเห็นบ่ครับ มันอุดฮูหมดแล้วครับนี่พี่น้องเห็นบ่ อุดฮูเลยครับ นี่ อุดฮูครับ แต่ว่าเปิดพี้ครับผม ทางเทิงครับผม เปิดจงโปงเลยครับนี่ ฮูแล้ว มันอยู่ครับ นี่ครับ มีฮูหนึ่ง ฮูยังเปิดอยู่ครับพี่น้อง เปิดอยู่ครับ เปิดอยู่ครับ มาอีกแล้ว ใกล้แล้วครับผม โอ้ ข้าวงามครับพี่น้องเบิ่ง ข้าวงามครับ พี่น้องเบิ่งครับ ข้าวงามขนาดครับผม ข้าวงามงามพี่น้อง ข้าวงามพี่น้อง ข้าวงามดีครับ งวดรอบนี้ครับผม โอ้ ซุมนกครับ นกบัดนี้ เดี๋ยวสิเบิ่งนก นี่ครับ นกมันมาหากินแมงนะครับเนาะ รถเกี่ยวข้าวมันก็มากินแมงครับพี่น้อง พู้นนะครับ เต็มครับ โอ้ นกกระยางขาวพี่น้อง นกกระยางขาว นกเจ้าครับ เต็มไปเบิดเลยครับ มันมากินครับผม หากินเนี่ย หากินแมงกินปลานำรถนะครับ นั่งหั้นจะเป็นน้ำนาขอนนะครับผม มุมที่นกอยู่นะครับผม นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ตึงมาหลายมันสิบ่ชัดนะ มันสิเบลอนะครับเนาะ ซูมไกลนะครับ ครับ บินมาเลยครับผมพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ให้เบิ่งวิถีชีวิตนะครับ ของชาวบ้านชาวนานะครับ ชาวนาครับ ที่ว่าข้าวงามปีนี้ก็โอเคครับ ข้าวงามชาวนาก็ได้ยิ้มครับ ราคาดีก็ยิ้มครับ ยิ้มบ่หุบเลยล่ะ แต่ว่าปีนี้ <laughs> ราคาปานใดบ่ได้ถามเพิ่นเบิ่งนะครับ บ่ได้ถามเจ้าของนาเบิ่งว่าข้าวงาม ราคาข้าวปานใดนะครับเนาะ นี่ครับผม มาอีกแล้วครับผม รอบนี้ครับผม ผลงานพี่น้อง <laughs> มื้อใดมื้อนี้ได้หนูน้อยสี่ตัว แล้วก็หนูใหญ่ตัวหนึ่งครับ ผลงานไผเนี่ย ผลงานไผเนี่ย
ผลงานนักล่า
คนล่าหนู
ผลงานคนล่า
นี่ครับผม ได้ เฮ้ย ยกขึ้น ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน ครับผม
ฮะ
โอ้ ล้มไปสามรอบเลย
พรานใบได้ตัวเดียว
พรานใบได้ตัวนั้นบ่
เออ พรานใบได้ตัวเดียว เอาเหนียว
เอ้ย กระต่ายกระแลบ่ทันพี่น้อง สิแล่นคุ้งมาตายล้มอีกพี่น้องเอ้ย
ล้มหัวทิ่มหัวตำอยู่เลย
โอเคครับผม มื้อนี้ส่ำนี้แหละครับผม เพิ่นเอาข้าวขึ้นรถแล้วนะครับ แหกหมาน เปิดฤดูกาลปีนี้ครับผม พอละ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอคันว่า มื้อนี้ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ลากันเลยครับผม